ครับผมมาพบกันในคลิปแนวทางเยอรมันนะครับ ประจำค่ำคืนวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ สำหรับเยอรมัน สาม วันที่ผ่านมา ทะโลโททิมหมดนะครับ ก็สำหรับเยอรมันเป็นอะไรที่ไม่เดินนะครับ สัปดาห์นี้เนาะสามวันแล้ว วันที่สี่ใครเล่นเบาๆหน่อยกันครับ หรือไปเลือกเล่นที่เดินเนาะอันไหนเดินสามรัฐมีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีเนาะเลือกเล่นที่เดินก็ได้นะครับ เข้าใจตรงกันเนาะหรือสุดท้ายถ้าฟังแล้วถูกใจจัดแล้วกันครับ เยอรมันเปิดที่บวกครับ สาม แปด ห้า หก สอง ครับ สาม แปด ห้า หก สอง ครับ ตอนที่ผมคิดเยอรมันลงรบครับ ผมก็เลยจับที่รบนะครับ เด่นสุดที่จับได้ชอบ สาม ครับ ชอบ สาม ครับ เด่นสุด สาม ครับ วิ่งบนลูดล่าง สาม นะครับ สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ ครับ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ ครับ แปด สาม สี่ ศูนย์ ครับ มัดแปดเข้าไปครับ แปด สอง สาม แปด ห้า สาม แปด แปด สาม แปด สาม สาม แปด แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แล้วก็ แปด สี่ ศูนย์ ครับ เนาะก็ได้แนวนี้ครับสำหรับหุ้นเยอรมันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เดี๋ยวเจอกันทีดาวโจนส์ครับผม